สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชานาฏศิลป์กันเนาะ เรื่องที่จะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยจ้ะ เรามารู้ประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์กันก่อนเนาะ นาฏศิลป์นี่ก็คือการเลียนแบบท่าทางของธรรมชาตินะคะแล้วก็การแสดงทางนาฏศิลป์ถือว่าเป็นศิลปะโดดเด่นของแต่ละประจำชาตินั่นเองทีนี้ ความเป็นมาของนาฏศิลป์เนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่2แหล่งด้วยกันก็คือ1มาจากธรรมชาติมาจากธรรมชาติก็ได้แก่การที่มนุษย์เลียนแบบอิริยาบถ ต่างๆเช่นเลียนแบบอิริยาบถของธรรมชาติจากพืชเงี้ยค่ะการลมพัดต้นไม้ไหวดอกไม้บานอะไรเงี้ยหรือว่าเลียนแบบอิริยาบถจากการท่าทางของสัตว์เช่นกวางเดินนกบินเงี้ยนะคะหรือเลียนแบบท่าทาง ของการแสดงอารมณ์ของเราเช่นการอายการโกรธหัวเราะเสียใจอย่างเงี้ยนะคะเราก็นำสิ่งเหล่านี้มาดัดแปลงโดยใส่ท่าทางลงไปนะคะจนเรียกว่าเป็นนาฏศิลป์นั่นเอง อย่างที่2ก็คือนาฏศิลป์เกิดมาจากการบวงสรวงบูชาเทพเจ้านะคะในสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์โบราณเนี่ยจะอาศัยความเชื่อนะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะโดยลัทธิต่างๆเนี่ยก็จะมีความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าภูตผีปีศาจหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆนะคะก็เช่นน้ำท่วมฝนตกนี่ก็ว่าเทพเจ้าเนี่ยดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ต่างๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการสวดวิงวอนสวดวิงวอนไม่พออย่างเดียวก็จะมีการเต้นบูชาอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เมื่อเราเต้นบูชาต่างๆนานาไปเรื่อยๆเนี่ยท่าทางการเต้นบูชาเหล่านั้นเนี่ย ก็เปลี่ยนแปลงนะคะถูกเปลี่ยนแปลงถ่ายทอดมาให้เป็นการร่ายรำซึ่งถือว่าเป็นนาฏศิลป์ของแต่ละชนชาตินั่นเองจ้ะ ทีนี้เรามาดูความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยบ้าง เขาบอกว่านาฏศิลป์ไทยเนี่ยความเป็นมาของเขาเนี่ยหนึ่งเลยคือเกิดจากการละเล่นพื้นบ้านหรือการละเล่นท้องถิ่นของชาวบ้านนะคะเช่นการที่ออกมาร้องรำทำเพลงนะคะการทำไร่ทำนาตอนแรกก็ออกมาร้องรำทำเพลงพูดคุยหยอกล้อกันเฉยๆหลังๆมาเนี่ยพอ การทำงานแล้วมันร้อนมันเหนื่อยก็มีการ คุยกันเอาดนตรีมาเล่น เอาเพลงมารำเกิดท่ารำขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตแล้วก็ วัฒนธรรมของไทยนะคะเช่นการรำโทนการเต้นกำรำเคียวนะคะและในวันนี้ครูหญิงก็มีตัวอย่างการแสดงเต้นกำรำเคียวมาให้เด็กๆได้ชมด้วยเดี๋ยวไปชมกันเลยจ้ะ
มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มามาหรือมาแม่มา มาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มามาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต่อยตริดติดตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ
มากัน้เถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อมามาหรือมาพ่อมาฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ยเอ๋ยอย่างไรเอ่ยฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่
ย ไปกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ไปไปหรือไป
ย
แม่ไป ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพร ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ๋ยเอ๋ยดงเอ๋ยไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ
ไปกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อไปไปหรือไป
๋ย
พ่อไปน้องเดินขยิกจิกไข่ตามก้นพี่ชายไปเอ่ยเอ๋ยไปเอ่ยน้องเดินขยิกจิกไข่ตามก้นพี่ชายไปเอ่
เดินกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่เดินเดินหรือเดินแม่เดินอย่างเท้าขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่น
ย
อย่างเท้าแล้วก็ขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่นจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ่ยเอ๋ยใจเอ่ยจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ
เดินกัน่เถิดนายเอ๋
ย
ยไอ้ราพ่อเดินเดินเดินพ่อเดินหนทางกระรกระหกระเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ย
นักเรียนจะเห็นว่าการแสดงเต้นกำลำเคียวเนี่ยมาจากการทำอะไรคะ การที่คนไปช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวดำนาใช่ไหมคะ เลยเกิดการแสดงหยอกล้อระหว่างชายกับหญิงขึ้นมานะคะคำว่าหยอกล้อเนี่ยภาษาโบราณเขาเรียกว่าการเกี้ยวพาราสีนะคะ เอาเรามาดูอีกอันหนึ่งคือนาฏศิลป์ไทยที่เกิดจากการได้รับวัฒนธรรมมาจากอินเดีย คือสมัยก่อนทางแถบทวีปทางของเราเนี่ยประเทศอินเดียเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกอะไรวัฒนธรรมเนี่ยยิ่งใหญ่มากแล้วเขาก็จะขยายวัฒนธรรมของเขาเนี่ยไปในแถบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งที่ได้รับวัฒนธรรมจากประเทศอินเดียนะคะ นาฏศิลป์ไทยเขาบอกว่าได้ นอกจากได้วัฒนธรรมแล้วก็ได้การบูชาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ได้ตำราการรำฟ้อนด้านต่างๆนะคะ เช่นตำราฤาษีดัดตนนะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบทางด้าน การฟ้อนรำทางด้านนาฏศิลป์ไทย เด็กๆจะเห็นว่าภาพด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นภาพของท่าฤาษีดัดตน แล้วคือภาพด้านขวาก็คือเป็นภาพของการกระดกเสี้ยวนะคะ ของนาฏศิลป์ไทยนะคะ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลย และต่อไปก็คือนาฏศิลป์ไทยเกิดจากการเลียนแบบทางธรรมชาตินะคะ ก็คือเกิดจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเลียนแบบท่าทางของคนสัตว์สิ่งของต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ เช่นความรู้สึกรัก รู้สึกอาย รู้สึกเสียใจนะคะ อย่างในรูปเนี่ยเห็นไหมคะ รูปทางซ้ายเนี่ยเป็นความ ท่าทางทางธรรมชาติของอะไรคะ การอายใช่ไหมคะ พอมาเป็นทางด้านขวามือเนี่ย ก็เป็นท่าอายที่เลียนแบบท่าทางที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ นักเรียนจะได้เรียนบทเรียนนี้ในเรื่องภาษาท่าค่ะ ในการเรียนนาฏศิลป์หรือดนตรีของเราเนี่ยนะคะ พวกเราจะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราก็คือคุณครูนะคะ คุณครูทางด้านนาฏศิลป์นั่นเอง ซึ่งเด็กๆจะ ได้คุ้นเคยกับคำที่เรียกว่าพิธีไหว้ครูนะคะ พิธีไหว้ครูทางด้านนาฏศิลป์นั่นเอง พิธีไหว้ครูทางด้านนาฏศิลป์เนี่ย มีกี่แบบ เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ พิธีไหว้ครูทางด้านนาฏศิลป์แบบแรกก็คือเรียกว่าการคำนับครู การคำนับครูเนี่ยเป็นการที่ใช้สำหรับนักเรียนที่เพิ่งเข้าเรียนนาฏศิลป์เพื่อมอบตัวเป็นศิษย์นะคะ โดยนำศีรษะครูเนี่ยมาตั้งเป็นประธาน ศีรษะครูก็จะมีศีรษะพระพุทธฤาษี พระพิฆเนศ พระพิราพนะคะ แล้วก็ ให้คุณครูชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้กล่าวนำนักเรียนใหม่เนี่ยแล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ถวายนะคะท่านแล้วครูเนี่ยคุณครูที่เป็นคุณครูผู้สอนเนี่ยก็จะเข้าไปจับมือคัดเลือกนะคะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งแยกว่านักเรียนคนไหนจะเป็นตัวพระตัวพระหมายถึงว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่แสดงบทบาทเป็นผู้ชายหรือว่าตัวพระตัวนางก็คือผู้หญิงตัวยักษ์ก็คือโขนที่แสดงบทบาทเป็นยักษ์แล้วก็ตัวลิงนะคะ4ตัวนะคะหลังจากนี้เราก็จะถือว่า นักเรียนและครูเป็นลูกศิษย์เป็นครูคอยดูแลช่วยเหลือแล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะคะ พอนักเรียนเนี่ยได้เรียนนาฏศิลป์จนเกิดความชำนาญแล้วนะคะก็จะเข้าพิธีอีกพิธีหนึ่งเรียกว่าพิธีครอบครูพิธีครอบครูเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ จัดให้กับนักเรียนที่ เรียนนาฏศิลป์จนมีความชำนาญแล้วเรียนดนตรีไทยจนมีความชำนาญแล้วและเราจะเริ่มเรียนเพลงหน้าพาทย์นะคะเพลงหน้าพาทย์ก็คือเพลง เป็นเพลงชั้นครูนั่นเองนะคะก็มีการอัญเชิญศีรษะครูมาประทับกับ ผู้ประกอบพิธีนักเรียนเห็นอาจารย์ที่ใส่ชุดสีขาวไหมคะอันนั้นเราเรียกว่าผู้ประกอบพิธีนะคะก็จะผู้ที่เข้าร่วมพิธีก็จะได้รับการครอบครูโดยนำศีรษะพระพุทธฤาษีเสิร์ชแล้วก็พระพิราบเนี่ย มาครอบที่ศีรษะของผู้เรียนนะคะเพื่อเป็นการประสิทธิ์ประสาทพรว่าให้นักเรียนให้ผู้เรียนเนี่ยได้นำเพลงหน้าพาทย์เหล่านี้ไปใช้ได้อย่างเหมาะสมนะคะแล้วก็ให้ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์คนอื่นหรืออย่างครูเนี่ยพอเข้าไปพิธีครอบครูแล้วครูก็ได้ครอบครูแบบนี้แล้วก็นำวิชาความรู้นั้นมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนเมื่อทุกคนได้ครอบศีรษะครูเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะ มีการรำที่เรียกว่ารำถวายมือนะคะเพื่อเป็นการ ถวายให้กับ คุณครูที่เป็นเทพเจ้าที่เรานับถือนั้นนักเรียนอาจจะสงสัยว่าทำไม ในทางนาฏศิลป์ต้องมีการทำพิธีไหว้ครูด้วยซึ่งเป็นคุณครูที่เป็นเทพเจ้าด้วยไม่สามารถจับต้องได้ด้วย จริงๆการไหว้ครูเนี่ยทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยเขาถือว่าเป็นการที่ ให้เราเนี่ยได้หลอมรวมจิตใจคนที่มีวิชาชีพทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะอย่างที่สองก็คือเมื่อเวลาเราแสดงเนี่ยเราจะมีการกระทบกระทั่งกันเนาะไม่ว่าการจะเหยียบบ่าขึ้นไปอย่างนี้หรือว่า ทำการแสดงแล้วเราจะมีฉากที่ต้องกระทบกระทั่งมือไม้อาจจะไปโดนกัน การไหว้ครูเนี่ยก็คือการทำให้รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นคุณครูรุ่นเด็กเนี่ยได้มาเจอกันก็ได้ขอขมาลาโทษกันได้อวยชัยให้พรกันแสดงให้เห็นถึงความรักนะคะแล้วก็การเคารพกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องคุณครูแล้วก็ศิษย์นะคะเพื่อให้ ทุกคนเนี่ยมีความสามัคคีกัน นี่คือจุดประสงค์หลักๆเลยของการพิธีไหว้ครูนะคะ ก็คือต้องการให้ คนที่อยู่ในแวดวงนาฏศิลป์เนี่ยเกิดความรักแล้วก็สามัคคี มีความเคารพนบนอบนะคะ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ นะจ๊ะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องการทำความเคารพแบบนาฏศิลป์ไทยบ้าง การทำความเคารพแบบนาฏศิลป์ไทยเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยท่านั่งก่อน ที่เด็กๆเห็นอยู่นั่นคือท่านั่งของตัวพระและตัวนางนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าพี่ที่นั่งอยู่ทาง ขวามือ นะคะ เรียกว่าตัวพระ พี่ที่นั่งอยู่ทางซ้ายมือนั้นเรียกว่าตัวนางนะคะ เรามาดูท่านั่งของตัวพระ ท่านั่งของตัวพระก็คือผู้หญิงนี้ที่แสดงเป็นผู้ชายหรือว่าเป็น ผู้ชายจริงๆนะคะ เราก็จะนั่งแบบนี้ก็คือนั่งพับเพียบไปทางขวานะคะ ปลายเท้าเนี่ยไปทางขวา แยกเข่าซ้ายออกนะคะ ให้เท้าซ้ายวางไว้ด้านหน้าตรงหัวเข่าของเท้าขวานะคะ มือซ้ายเนี่ยเหยียดตึงนะคะ แบมือวางตั้งนะคะ วางไว้บนเข่าซ้าย มือขวางอแขน แบมือวางไว้บนเข่าขวา ลำตัวตั้งตรงเหมือนในภาพเห็นไหมลูก ส่วนตัวนางหรือผู้หญิงนะลูกนั่งเหมือนกันเลย คือพับเพียบนะคะ ปลายเท้าไปทางด้านขวา แต่เราจะเชิดปลายเท้านะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ไปด้านหน้านะคะ เท้าขวาเนี่ยวางซ้อนบนเท้าซ้าย มือซ้ายวางแบไว้นะคะ บนเข่าขวาด้านนอก มือขวาวางแบไว้ ถัดมาก็คืออยู่ด้านในตรงโคนขานะคะ ลำตัวตั้งตรง
ท่านั่ง ตัวนางนั่งพับเพียบหัวเข่าชิดกัน มือซ้ายวางอยู่ที่หัวเข่าขวา มือขวาวางบนต้นขาขวา นั่งตัวตรง ดันเอว ดันไหล่ ตัวพระนั่งพับเพียบ กันเข่าตามสัดส่วน เท้าขวาทับเท้าซ้าย ให้ฝ่าเท้าซ้ายอยู่ตรงหัวเข่าของเท้าขวา หันเข่าออก มือซ้ายแบกคว่ำ เหยียดตึงวางที่หัวเข่าซ้าย มือขวาแบกคว่ำ วางที่ต้นขาขวา แขนงอเล็กน้อย นั่งตัวตรง ดันเอว ดันไหล่
ต่อไปเป็นท่ากราบครูนะคะ ก็คือเป็นท่าต่อเนื่องจากการนั่งพับเพียบเมื่อสักครู่นะคะ ตัวพระตัวนางก็จะเอาเข่าเนี่ยดันเข่ามาชิดกันนะคะ แล้วเบี่ยงขาไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทอดมือก็คือวางมือเนี่ย ทอดมือมือซ้ายก่อน แล้วตามด้วยมือขวานะคะ โดยการทอดมือซ้ายและมือขวาลงไปประนมมือกับพื้นเนี่ย เราจะไม่ค่อมเข่านะคะ เพราะว่าเราเบี่ยงเข่าลงไปแล้วเนาะ แล้วเราก็ก้มตัวลงไปนะคะ ให้ศีรษะเราเนี่ยจรดกับปลายมือนะคะ เมื่อ ก้มทำความเคารพกับครูเสร็จแล้วก็ให้เงยขึ้นแล้วปฏิบัติเป็นท่าตัวพระตัวนางเหมือนเดิมนะคะ ท้ายบทเรียนนี้ครูหญิงก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนิดนึงเนาะ ก็คือให้เด็กๆถ่ายคลิปนะคะ การนั่งแบบตัวพระแล้วก็ตัวนางนะคะ โดยนักเรียนชายเนี่ยก็นั่งแบบตัวพระ นักเรียนหญิงก็นั่งแบบตัวนาง ถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณครูก็แนะนำก่อน สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กหญิงอย่างนี้ เด็กชายอันนี้ อยู่ชั้นป.4 ป.5 ทับอะไร เลขที่อะไรนะคะ แล้วก็ วันนี้ผมจะมาแสดงท่านั่งแบบตัวพระ วันนี้หนูจะมาแสดงท่านั่งแบบตัวนางค่ะ แล้วก็ลงมือปฏิบัติอัดคลิปสั้นๆมาส่งครูหญิงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ